กินอยู่ในตจิ้มบางกวนแม่เสียบอ่ะทุกคนนี่เนาะแลนค่าฝนลดได้เก็บฟักได้เอาเมื่อเหินเอามื่อกินอยู่เหื่อนเอันนี่นาะผักซอยกะบายดีนี่ดีตอนทับพระศิษย์สองน้องตุกสารซ้ำเนื้อแช่แนวหลังจากที่เรากินเข่าเดินเรียบร้อยแล้วมาตั้มสมมังมันนี่เนาะมังมัน เขาเ้อลุกไหนเนาะมือกระดำเลยเนาะเขาวาให้ไทยหน้าเลยเนาะทุกคนลุกไหนแล้วกตบตำเสมักจองมักจองอันนี้เขาเอินมักจองปีเลยทุกคนเด้อมันจะออกมีรสชาติสมค่ะว่ามันจะมีหลายๆลาชนิดเนาะอ่ะ ดวยสองสามชนิดผวนจะเอินมักจ้องอันนั้นมันจ้องน้ำนมจอมหวานมันจะออกรสาตหวานแต่อันนี้มันออกรสชาติส้มยังเดียวเลยทุกคนเดี๋ยวถ้าเป็นภาษาไทยเอิญซาลีโดยเดี๋ยวลงทุกจะดปอกปอกแล้วตอยแล้วก็ต่มรตัมสเต๊เท่โอ้มีกระข้าเข้าอะ่ะ พี่พอกำลังลมเนาะพี่กีมาแต่ตออเพ็ดนะเงเชสเทียงนา,200านสองร้อยล้านสองร้อยล้านสองร้อยสองร้อยห้าสิบกิ๊บตี เมนเเดแทะป่ากันบุญละเดีดบุลรปุณดูความน่ไรูเขาปอกอันนี้ก่อน้ะทุกคนรู้สึกว่ามีดมันบวกเข่าผ่ามันบวกเข่ากันเลยทุกคนกมีนปนปนนม่ปอกแกล้วละเด้อมา

นี่คือเดี่ยวนะนี่ทุกคนมาตำมีเนเขาตำเลือนเลเรือแมนนี่ใสเกลือแมนนี่แล้วขาโค้งลงไปอัดมนมีน้ำตาลเด้อคนเด้อตงซ้ำมืนองไปอัดอได้ซ้ำตัวซ้ำตัวยี่นี่ตกระเทียมกับบุทมพี่เขอกตปไ อนี่ก,เก็เลยโค <น S 2> ้ดดำนี่เนาะน้อ,น <ำ S 2> องตุก๊กตาเสื้อเกลือเป็นกนัวแล้วก็กอ่าเสื้อมัจองจงกับมังมันเลยโค้ดเขายากหน่อยไปน,นิดนึงเพราะว่าเขาซอยหลายเลยตามแบบบ่มีน้ำตาลบ่มีเดรดอรอมหาบา,านาเดบเล่ลืมปัวมาบ่มีปลาชิต้ามสม,มนะทุกคนแต่บาต้ามแม่มีก๋สแสมเนาะ หอมๆจ้ะกะเดกเชีวบ่เสือกเสือบุเสือบุเสือกโอ้ยบุเสือกกินตามมาหมันจงล่ะตาแม่นี่ก็แซบชิมมือก่อนอื้อแซบเยอะอยู่ว่าเยอะ

เบียกเมื่อค yeah, well, ันหวานอ่ะตามส่วแบบนี้สื่นเจอจับจับบะแม่แจับข้าบ่มีน้ำตาลเนาะพอดีเลยชิลได้เนาะคือบ่เขวเดึงอะดึงเละ มันก็ดิบแล้วมีมังมัดเจอหม่ความมัาจะแซ่บที่แม่ก็บอีพอวามีมังมัดเจออ้สุดสุดยอดมังมัดคือเป็นเม็ดอันเม็ดซ่าเนื้อนเจวเจวจุ้มจีนหรือว่าเจวหมาล่าขนาะดทุกคนเอาหน่วยดิบๆมันมาตำเจอกับมังมันมักจองเลยสุดยอดแซบ่บ แท้แ er, น่นอนเดี๋ยวเขากินอันนี้แล้วเ่าก็สีพากันลงหน้าเลยทุกคนเด้อแสบสุดยอดเบิ่งก็เด้อยวแสบนะสุดยอดสุดยอดอีแม่หูยกโป้แล้วทุกคนสุดยอดเจ็บเจ็บเจ็บอื้ม ซสมซองมันน่ะไปเจอบางหมันหลายมันเลยบ่ขมมีาาเนื้อไอเซอร์มีมังหมาเซอร์อุอ้ยปไปเด็กงวดแต่เกจุอีแม่ผู้จนงวดเลยตามอันนี<ะ>้เทเป็นกระซามมในไม่สิ้นสมุดเดอร์ตามเป็นซามเลยหลังจากที่เขากินข้าวกินหนามกินสมพักพ้อสเรียบร้อยเนาะ ฮาวก็เลยสิลงไปวายนาแล้วก็เก็บพักซอยไปกินแรงเนาะทุกคนสิ่งที่คาดบไร้เนอรสวงและดูผลนี่คือถากเขาต้องปั่วเกลือเลยทุกคนเอาเกลือเซอร์จุกกระเดินกก,ก,นะกระปุกกระป้องนะขี้หายเหงมือ ไปล่างไปเ,เลยตัวถักลายทุกขวเเลยันจะเมื่อทั้งีนเลยนะนนะมาเกลือมันฮอบอ่ะฮอสตองน่ะมหลอกเกลือองมีน่าเกลือองมีน่า Mình cục biếc lưu vô tội gỡ bữa sông nam. Sì tội thoát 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 vây thoát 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 อันนี้งัวนองตุกเดีอยทุกคนงัวพอแต่เป็นงวัวเฮาพอปั้นเหือตัวเดือยจิงเป็นงัวเฮานะทุกคนลงนาบ่หวานสิบนาทีฝนตกเนาะนี่จะไดกอะเือยู่เทียงหน้าทัดฝ่ฝนนีกก็ได บ่ได้บ่เวียค่อยสิบ่แลได้เบิ่งนี่หน้านี่เต็มไปด้วยหญ้านี่นะมึงแม้ความฮก่ะฝนกรตกฝนกรตกตกในนี่เฮ็ดบ่ได้เนาะบ่ได้บ่ได้ บุดายมันบุดายมันฝนเมังยูฝนฝนตกนะทุกคนฝนตกแดดออกยกกระจอกออกจากหลัง ชีวิตมันยังแม่มืออนจึงมาไวาชีวิตมันยังมีวังมืออนจึงมาวายต่อเดี๋ยวนี้ฝนแล้วฝนตกแดดออกฝนตกแดดออก มืดจึงมาตแต่เซานฝนได้ฝัดเรียดได้ทุกคนปลาหงส์ลึงกล,งงล,งลึงอยู่เลยแม่มึงจะน้าเน่งไนี่ทุกคนฝนตกอะย,เยกเมบอกเหื่อเมื่อหืนเนาะเมื่อยูอย่เนนออที่ยงตูบ ฝนตกแหงแล้วมาละแม่แม่มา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 เป็นใครบูคุ้มคาเด้เป็นใครแร้วูคุมค้มกับคามาไหวหน้านี่เด้ฝนแหงแหงปั้นนี่อึดม็ดซิดโทรศัพท์ก็เปียกแล้วทุกคนขอโตไปหาดห่มยูก่กันเนอะทุกคนเาะ ทุกคนนี่เนาะแลนค่าฝนแด้เก็บฟักแดดเอาเมือเหื่อนนะมือกินอยู่เหื่อนเนาะนี่เนาะผักสวยขี้บะกลไปไปิลงไปว่ายน้าลงไปว่ายน้สามบาทฝ่ฝนเนาะฝนงับฝ่ฝนแดดแดดตัวถากเาอเด้ฮแล้วก็เลยสีม,มือเหื่อนเนาะทุกคนนี่ในผักเต็มหมวกเมื่อกี้ไปได้เอาขะนองไปขะน,นองมีมักเอื้อดนอเนาะเซโตมยาง เดี๋ยวที่เก็บจะถงุงยางนะทุกคนเลอเต็มเลยทุกคนเดี๋ยวนี้แม่มพดกลางกนงมเมื่อเหือนเนาะฝนตกใส่หมวกแล้วก็เป,เปเปพักเปเปย์ลายยางลายแนายาวเปมี เมี่ยมะเอื้อนแล้วก็พักซอยเนาะเอาไปกินแรงมะเอื้อนจะเปไปคายเนะทุกคนไปกันเลยพุกนเดี่น้องตุกกลับมาหอนน้องละเด้อนี่นะคือเาพักวอยมาละกะมีมะจ้องแล้วก็มีอนนั่นออกเนาะมีมะเพ็ดอยู่เต็มกับตาฮีทุกคนน้องต้องเห็นเหตุนสนุนอยู่นี่หลายหลายขวานใหม่ยุดโดนฟื้นเนาะโดนรัวเป็นหลายหลายนี่นะมึงไหม ลาเดียวนี้แม่ฟุตกำลังเกลเป็ดเกลไก่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเับไปเบิ้งเป็ดไก่ของน้องตุ๊กกันว่ะมีหลายมีน้อยซัมเดอหรือว่าจะพอเป็นตุ่มแล้วเนาะพอพอได้ลักไก่พอพายเป็นตุ่มเด้อนทุกคนคือน้องตุ๊กไปใบหน้าไปหน้าน้ำเม่น้ำโพเนาะทุกคนเนาะมื้อน,นี้ไปเสียเสียญนหน้า,นานเอนงเนาะทุกคน ก็มีอยุสองเหย,ยที่มันหกหกเนาะอีเมฆเมฆเกล้วะละอี่เมฆเกลียะละเดี๋ยวเขาขไปเบิง้งนี่นี่คือเป็ดไก่ของน้องตุก๊กเนาะส่วนก้อนหัานน้องตุ๊กสื่อมาหกสิบตตัวเป็ดลืออยุสิบเอ็ดตเนาะทุกคนคือมันทึกผลลายแล้วมันกระตายเนาะทุกคนเป็ดไก่สอบเป็นปีงกับลายอยู่แล้วนี่ตุมเป็ดต,ตุมตุมไก่เนาะ ต้มไก่คือแซบแบบตัวนี้ตัวนี้เด้อตัวนี้คืออร่อยแซบแน่ๆอ่าเรื่องเป็ดเรื่องไก่ของตุกคือกเกลือห้าเนาะทุกคนเนาะเอาห้าเอาห้าคนเสียวอาหารหน่อยนึงให้มันกินถ้าซวงเด้อแบบต้มยัวกล้วยบ่ต้มบ้านหมูฮะเราตุกจะเอามาคนเสซอน้ำล้วก็เกลือเป็ดเก,กลือไก่เป็นน้ำแล้วเกลือหมูพร้อมเนาะทุกคนนี่เด้อเป็ดไก่ของ บัลายปันเดอแต่ว่าพอ่อพ่อมีเหอตมอยู่เนาะพู้ใดยอยากกินตุมเป็นตมไก่บ้านสาวลาวซื้อเนือมาดเด้อบมมีเป็ดมีไก่ก่อนจะหาซื้ออยู่ตลาดบ่วแมนอันนี้เฮาก็เลียงใบเพื่อมีแขกมีคนมามายามมาอยู่มายามเนาะหรือว่ามีพี่น้องมายามคือแบบโอ้ยหวัวไปหมดแล้วจ้า พี่น้องมายามหรือหรือแบบอันหรือแบบว่าอันเฮามีงานเนาะเกี่ยวข้าวดำนาเด้อเฮาก็สิได้เอาเป็ดเอาไก่อยู่หนองอยู่สวนเฮาเนาะเป็ดไก่ก็มีปลาก็มีคล้ายๆแบบว่าเฮ็เป็นเกษตรพอเพียงเนาะเลี้ยงทุกอย่างที่เฮากินแล้วก็ปลูกทุกอย่างที่เฮากินเหมือนกันเนาะเหลือกินแล้วก็ขายเหลือ เหลือกินแลว้วก็ขายเหลือแจกได้พี่น้องกระขายอีกเนาะทุกคน <laughs> นนี่แม่พุดกําลังจิกเกือกนี่อันนี้คือหมูหน่อยเขานองตุกเดอ้อเดี๋ยวไปหั่นเอานะมันาละกเนมืนม้อนี้แม่เกลือมื้อนั่นลูกเกลือผู้เดียวแม่ <laughs> แม่พุดนี่นะเมื่อกี้นังตุกเปย์นั่นมานักเนาะทุกคนนาะนี่ หมูน้องตุกเนื้อไรเดินสิบเอดสิบสองนี่น้องตุกจะขายแล้วเนาะขายละสอกตัวเมือมาเลี้ยงมีแต่กเกลือหัมมม่มเด้อเดี๋ยวน้องตุ๊กกะขอโตไปเฮ็ดเบียกซอยเบบพุดก็ะเดินกระเป็ดกระไกลแล่ว น้องตุ๊กกะสีกับเมื่อเฮือนเนาะทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะสิเลลาทุกคนไปก่อนฝากกด like, ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายไปละเด้อ